สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตเด็กๆชุดใหม่นะคะ ก็มีทั้งหมด 6-7 ตัวนะคะสำหรับตัวนี้ตัวแรกเลยเป็นโมซิเพศเมียนะคะ อายุ 2 เดือนครึ่งหรือว่า 2.5 นั่นเองนะคะ โมซิอิเมียตัวนี้นะคะ ข้างหลังก็จะออกเป็นสีดำหม่นๆนะคะ ไม่มีเส้นข้างหลังแล้วก็หูจะดำสนิททั้งสองข้างแล้วก็มีมาร์กอยู่ตรงหน้าผากนะคะสำหรับค่าสินสอดนะคะอยู่ที่ 3,000 นะคะสำหรับโมซิอิเพศเมียตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็นแพดโมนะคะ ตัวนี้เป็นแพดโมผู้ ข้างหลังก็จะออกสีดำหม่นๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าสีดำไม่เยอะเท่ากับโมซิอิตัวเมียตัวเมื่อกี้นะคะสำหรับแพดโมตัวนี้นะคะ ตรงปลายหูจะดำนิดหน่อยเหมือนในคลิปเลยนะคะ เป็นทั้งสองข้างเลยสำหรับค่าสินสอดนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 2,500 ค่ะ อายุ 2 เดือนครึ่งนะคะ ตัวต่อไปเป็น นอร์มอนผู้หลุดโมนะคะ ก็คือพ่อแม่เป็นโมซิอิแต่ว่าจ่ายลูกเป็นสีนอร์มอนนะคะสำหรับค่าสินสอดตัวนี้นะคะอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ เพราะว่าเป็นนอร์มอนหลุดโมนะคะ เพศผู้ สองตัวนี้เป็นนอร์มอนเมียนะคะ เป็นนอร์มอนเมียทั้งสองตัวเลยสำหรับค่าสินสอดนะคะอยู่ที่ตัวละ 1,000 บาทนะคะสำหรับนอร์มอนเมียอายุ 2 เดือนครึ่ง ถ้าใครสนใจน้องๆตัวไหนก็ add ID Line นะคะ เข้ามาพูดคุยสอบถาม ขอดูคลิปดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ เด็กๆทุกตัวปรับท้องด้วยนมแมวโคโค่แคทนะคะ แล้วก็สามารถส่งได้ทุกจังหวัด ถ้านัดรับก็นัดรับที่กรุงเทพแถวรามอินทรานะคะ ถ้าส่งแถวใกล้ๆโซนกรุงเทพก็ค่าส่งก็คิดตามระยะทางนะคะ ตัวนี้เป็น white face เพศผู้ เป็น white face หลุดโมนะคะ พ่อแม่เป็นโมซิอิเหมือนกัน white face ก็จะต่างจาก normal คือสีมันก็จะ drop ลงนะคะ สีก็สว่างขึ้นนิดนึง แล้วก็หน้าก็จะขาวกว่า normal นะคะสำหรับค่าสินสอดนะคะ white face เพศผู้อยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ ถ้าใครสนใจก็ add ID Line เข้ามานะคะ ส่งได้ทุกจังหวัดนะคะ ส่วนค่าส่งก็ 300 400 ก็แล้วแต่จังหวัดนะคะ แต่โซนภาคใต้ค่าส่งจะอยู่ที่ 500 บาทนะคะ ถ้าส่งแถวปทุมแถวนนทบุรีก็ขับรถไปส่งเองนะคะ ค่าส่ง 200 ทุกตัวจะปิดการขายด้วยการจองจากมัดจำนะคะ ถ้าส่งต่างจังหวัดก็โอนครบก่อนส่งน้อง 1 วันนะคะ แต่ถ้าเป็น ไปส่งด้วยตัวเองหรือว่าร้านรับก็ มีการจองมัดจำนะคะ ส่วนที่เหลือก็คือจ่ายตอนรับน้อง ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์แล้วก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ หรือว่าจะ ทักมาทางข้อความ Facebook ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าจะโทรเบอร์โทรศัพท์มาก็ได้เช่นกัน ก็สำหรับชุดนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็มีสีโมซิอินะคะ แล้วก็สีแผ่นโม สีนอร์มอล แล้วก็สีไวท์เฟสนะคะ ตามในคลิปที่ลงเลยนะคะ ถ้า ใครสนใจก็ทักมาได้ค่ะ